สวัสดีครับ อยู่กับผม joker515 ฮะ โอเค ก็มีแมตช์สองห้าครับ มาสองห้าอีกแล้วอ่าแต่วันนี้เราก็ไม่ได้มา อ่าดราม่าเรื่องรีไม่รีหรือว่าเรื่องอะไรครับ เพราะว่า อ่าไอคนแรกเนี่ยมันเพิ่งหลุดไปตอนนาทีที่สิบครับ อ่าเป็นผมผมก็ไม่กดเล่นมาสิบนาทีแล้วเสียเวลา อ่าไอไอตัวสุดท้ายนี่ก็เพิ่งหลุดไปเมื่อเมื่อกี้ห้านาทีที่ยี่สิบอ่าก็หลุดสามคนฮะดูค่าเงิน อ่าก็ค่าเงินห่างกันประมาณนี้ฮะ ถามว่าคิดยังไงก็ เอาจำนวนเงินสมมติอ่าฟาโรมีแปดร้อยฮะเอาแปดร้อยไปคูณยี่สิบ ก็จำนวนจำนั่นคือจำนวนเงินของฟาโรฮะ อ่าของแข็งก็เหมือนกันเอาจำนวนอันนี้ไปคูณกับอันนี้ฮะแล้วก็มาลบจ่องจำนวนฟาโรครับนั่นคือความห่างของเงิน เงินสุทธิฮะอ่ะก็ปิดไปครับ อ่าล็อกมาฮะยังไงครับนี่ไงตีฮิตเรียบร้อย อ่าฮีโร่ก็ ฝั่งสองฮะเหลือแท้งสองตัวครับอ่าฝั่งฝั่งห้านี่โอ้โห กด carry มาสี่ดีมีเบเฮมาหนึ่งครับ อ่าของปิด ปิดไปโอเค นี่งานตีหนึ่งทียังไงฮะ เจอสะท้อนอ่ะเดโวมังกาดีนาลีนะครับ ไหนหาเปิดสะท้อนโอ้โหตายครับ อ่าก็มาดันเลนล่างครับ ก็บนสามล่างสองฮะก็เป็นแผนดันแบบอ่าคนเยอะกว่าฮะ แยกดันดีกว่าฮะนี่แยกดันดีกว่าฮุกว่าไปยังไงฮะเดินตามอยู่ อ่าปล่อยตดปล่อยตดจะบินไปไหนบินไปไหนฮะฟาโรเรียบเรียบร้อยอ่าเบเฮหนีดีกว่า อ่ะ ก็แทงสองตัวครับ ก็แต่ละเกมสองห้าผมว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องหรืออะไรน่าสนใจฮะ อ่าลืมบอกครับผู้เล่นนี่เดโวก็คือน้องนัทนั่นเองครับ นะไอ้ฟาโรไม่รู้ใคร อ่าลืมให้ดูสกอร์อ่าฟาโรสิบเจ็ดเดโวแปดฮะอ่าตามนั้นเลย อ่าไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงถึงจะชนะครับจะเอาอะไรมาสู้ฮะ จะเอา damage ที่ไหนไปทำเขา <laughs> ดูของกันเลยอ่ะอ่าไม่ไม่มี damage กันเลย โอเคแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น carry บางๆฮะ โอ้โหกด carry มาถึงสี่ครับอ่ามีบึ้มมาแล้วตันหนึ่งทีปากกาโซมยังไง อ้าวยังไงครับนี่เจอใบด้วยไม่สนใจฮะมาเก็บฟาโรห์ฮะเบเฮตันยังไง อ่าเดโวหนีไปแล้วฮะฟาโรเจอดีเลียนตีครับ จุดเจียจุดเจียเจอใบออกไม่ได้เรียบร้อยตาย อ่าเห็นไหมครับมัน มันถึงของจะนำเยอะครับแต่ว่าอ่าฮีโร่มันเยอะกว่า skill เยอะกว่าครับมันมันก็ยากฮะ โอเค อ่าเมื่อกี้สามสามหนึ่งลุมก็ตายครับฟาโร อ่าไม่รู้ว่าเกมนี้เนื้อเรื่องจะไปทิศทางไหนอ่ะคลิปแรกอ่าสองห้าเนี่ยคนด่าฝั่งห้าโง่คลิปสองคนด่าฝั่งสองเก่งฮะคลิปสามอ่าคนไปชมเต่าฮะผู้เล่นที่ที่ไม่ยอมเล่นนะ <laughs> ที่แบบมีสปิริตนะที่จะไม่เล่นนะดึงมากัด เรียบร้อยอ่าก็ไม่รู้ว่า คลิปนี้จะในเรื่องจะไปทิศทางใดฮะก็แล้วแต่ แล้วแต่นี่บิงมากัดยังไงปล่อยต่อตายฮะตายไปสองฮะดีลีนยังไง เรียบร้อยฮะฮุกกระชากวิญญาณ อ่าไม่รู้จะใช้แผนออสู้หรือว่าแยกดันนะครับหรือว่าจะไปฟาร์มให้เวลยี่สิบห้าก่อนแล้วค่อยมาบวกอันนี้ก็ไม่รู้ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรฮะจะตัดไปสักหน่อยฮะเพราะว่ามันก็ฟาร์มฟาร์มไป อ่าโอเคพอ น่าจะได้ป้อมครับ อ่าเดี๋ยวตัดมาดูอีกทีครับ มาฮะมาเมื่อกี้ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะ อ่าดูเหมือนจะเอาของหรือเปล่าครับ โอเคก็เดินมาฮะเจอเหยื่อฮะเจอไหนยังไงมีวานตรงนี้พึ่งปะอ้าว <laughs> ฟาเราจะพุ่งอันตีเลยโว้ฮุกมาฮุกมากัดก่อนนะเรียบร้อยตายฮะ อ่าเลนบนไปที่สี่ตัวครับต้องวาร์ปกับมังการแล้ว อ่าเดโววาร์ปมาแล้ว ยังไงครับ อ่าฟาโรก็ไม่มีวาร์ปฮะไม่มีบูทวาร์ปด้วย อ่าเจอเก้าก่อนเลยนี่เปิดสะท้อนนะ เปิดกำแพงมาตาย สกอร์ตอนนี้ฮะโอ้โหฟาโรไปยี่สิบเอ็ดเดโวมาสิบ สิบสองครับ อ่านี่ล็อกมั่วไม่โดนใคร ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้ครับ ก็อีกประมาณ สี่นาทีฮะเดี๋ยวก็จบ นี่ผลของ carry เยอะครับสองห้ายังเอาเขายากครับของห่าง พอเปลี่ยนจาก carry สักตัวสองตัวเป็นอ่า stun หรือว่าเอาแท้งมายืนบ้างอาจจะชนะไปแล้ว มามาจะมาล่อแข้งเดินมาอย่างนี้ เดโวก็มีอ่ามีบิงมีฮาร์ดมีสะท้อนมีไอ อ่าไหนก็มีนูไฟเบนะฮะกับดีนาลีนอ่าถือว่ายังออกของออกของเป็นอยู่ครับตอนนี้นูไฟเบถือว่าตอบโจทย์มากครับเพราะว่าเอาไว้ปลดสะท้อนของทั้งคู่ครับ อ่าโอเค อ่าคือไนท์ฮาวเนี่ยอะไรคอนตันก็มี คือไนท์ฮาวเนี่ยนูไฟเบสมันคือผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอ่าไอเทมบังคับออกก็ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เอาไว้ปลดถุงนะฮะเวลาโดนถุงเนี่ยเราก็ อ่า perk ใส่ตัวเราครับเราก็จะ walk ได้เหมือนเดิม แล้วก็อ่ามันเอาไว้ใช้แบบ slow เหนื่อยนะฮะแล้วก็ใบไปในในในหมอกอ่ะ โอเค ก็ patch ใหม่โหดนักโหดหนาเขาว่ากันนะผมยังไม่เล่นเลย นี่ปาหนึ่งทีมาแล้วฮะ มาสองแท้งสองแท้ง สองแท้งยังไงบิงไปกัดก่อนเลย นี่ฮะฟาโรเบิร์ต skill นี่อาแล้วก็บิงไปเอา <laughs> ไม่ใช่บิงสิอันตีฮะอันตีหาดีเดลีนเรียบร้อยตายไหมตายครับ อ่าก็แทงสองตัวฮะเล่นยากไม่มี damage ตีป้อมครับ ว่าเกานี่หลอยไวกว่าเยอะครับ อ่า warp กลับไปการแล้ว นี่บิงไปกัดยังไงครับปล่อยตดฮะเจอใบครับ ยังเดินอยู่ฮะมีไอมีไอมันจะไปไหนจะไปไหน <laughs> นี่ฮุกไปหนึ่งทีฮะกัดไปฮะหน้าสั่นไม่น่ารอดเอาสแม็กดาวอ่ะสแม็กดาว ไม่รอดครับอ่าแต่ฟาโรก็ตายฮะ อ่าเดี๋ยวก็คอนนะนั่นจะคอนเองโอเค ก็นี่ฮะ carry ไก่ฮะเจอทีมดีมีสมองครับ <laughs> carry พยองเจอเดโวโง่ชิบหาย <laughs> ว้าวก็จบแล้วฮะโอเคคุณสำหรับการรับชมฮะ